สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Marry Kill People หมอหญิงมือสังหารตอนที่ 3 ย้อนกลับไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว แท้จริงแล้วพระเอกเคยเป็นตำรวจหน่วยอาชญากรรม แต่เพราะความผิดพลาดบางอย่างในการสืบคดีทำให้เขาถูกย้ายมาเป็นตำรวจจราจร จนกระทั่งตำรวจรุ่นพี่หรือก็คือสายสืบบู มาขอให้พระเอกช่วยปลอมตัวไปสืบคดีอีกครั้ง เขารับปากพระเอกว่าครั้งนี้จะไม่ให้พลาดเหมือนครั้งก่อน เพราะเรามีท่านสสคอยหนุนหลังอยู่ และภารกิจของพระเอกในครั้งนี้ คือสวมรอยเป็นโจฮยอนอู ผู้ป่วยเนื้องอกในสมอง ที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ 6 เดือน ส่วนชื่อจริงๆของพระเอกนั้นคือมาจีฮุน และเขาก็ได้ตอบรับทำภารกิจนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาการป่วยของพระเอก และบ้านที่พระเอกเช่าไว้เพื่อใช้ทำการุณยฆาต มันก็เป็นแค่สิ่งที่ทางตำรวจจัดฉากขึ้นมาเท่านั้น ตัดกลับมาในปัจจุบัน พระเอกนางเอกถูกขัดจังหวะ จนต้องรีบผละตัวออกจากกัน เพราะเสียงของแม่ชีที่เดินเข้ามาหาของในห้อง หลังจากแม่ชีเดินออกไป นางเอกก็ตอบตกลงว่าเธอจะช่วยพระเอก ถ้ามันไม่มีวิธีไหนแล้ว ฉันก็จะช่วยให้คุณได้ไปในที่ที่คุณต้องการ วันรุ่งขึ้น แม่ของอูมีมาที่โรงพยาบาล เพื่อมาขอผลตรวจไปยื่นกับทางประกัน แต่เมื่อฝ่ายทะเบียนตรวจสอบข้อมูล พวกเขากลับไม่พบผลตรวจหรือบันทึกอะไรเลย จึงแนะนำให้แม่ของอูมี ไปสอบถามกับแพทย์ที่ทำการรักษาแทน อีกด้านหนึ่ง พ่อของซูยองก็ได้นัดแดฮยอนมาพบ เขารู้ว่าแดฮยอนกำลังตามหาแม่ของซูยองอยู่ เขาจึงได้บอกเรื่องที่แม่ของซูยองได้แต่งงานใหม่ไปแล้ว ตอนนี้เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่อเมริกา และเธอก็คงมาเจอซูยองไม่ได้ เขาได้ขอให้แดฮยอนช่วยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะกลัวว่าซูยองจะต้องจากไป ทั้งๆที่คิดว่าแม่ไม่รักเขา เย็นวันนั้น แม่ของอูมีก็ได้รับแจ้งจากทางห้องฉุกเฉิน ว่านางเอกเป็นคนขอให้กำจัดเอกสารทิ้ง เพราะพบสารปนเปื้อนระหว่างทำการรักษา เมื่ออูมีกลับมาจากโรงเรียน แม่ของเธอก็เลยเปิดประเด็นถามตามตรง เรื่องที่มีข่าวลือในโรงเรียนว่าอูมีใช้ยาแปลกๆ ถ้าแกไม่พูด แม่จะไปถามจากน้าของแจยอนเอง อูมีกลัวมาก เธอคุกเข่าร้องไห้สารภาพ ว่าที่ทำไปก็เพราะคิดว่ามันเป็นยาคลายเครียด แถมเธอยังบอกอีกว่า เธอแอบหยิบยานั่นมาจากห้องเก็บของที่บ้านนางเอก วันต่อมานางเอกโทรไปยกเลิกเรื่องการเข้ารับการทดลอง กับเพื่อนหมอของเธอที่เคยรักษาให้กับโจฮยอนอู ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น และคนที่มาก็คือแม่ของอูมี แม่อูมีไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอถามนางเอกไปตรงๆ ว่านางเอกลบประวัติการรักษาของอูมีเพราะต้องการปกปิดเรื่องที่ซ่อนยาเพนโทไว้ในบ้านใช่ไหม นางเอกจึงอ้างไปว่า เธอใช้มันในการการุณยฆาตแมวที่เจ็บปวดและถูกทิ้ง แต่แม่อูมีก็ไม่เชื่อ แถมยังขู่นางเอกอีกว่า เธอจะทำให้นางเอกได้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำอย่างสาสม และเธอก็ฉลาดมากพอที่จะไม่ทำให้ลูกสาวต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทว่าทั้งสองคนกลับไม่รู้เลยว่า แจยอนได้ยืนแอบฟังบทสนทนาทั้งหมดอยู่ ขณะเดียวกันทางตำรวจก็เตรียมพร้อมสถานที่ในการการุณยฆาตของพระเอกไว้แล้วพวกเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดและวางกำลังไว้ทั่วบ้านเพื่อให้แน่ใจว่านางเอกจะดิ้นไม่หลุดอีกทั้งสสยังสั่งให้ผู้การกำชับกับพระเอกด้วยว่าต้องหาทางกล่อมให้นางเอกพูดวิธีการุณยฆาตให้ได้เพื่อเป็นคำรับสารภาพผู้การก็รับปากและมั่นใจว่าพระเอกจะต้องทำได้แน่นอนเขาเคยกล่อมให้คนร้ายสารภาพมาแล้วแต่ตอนนั้นคนร้ายปลิดชีพตัวเองพอรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง ฝั่งแดฮยอนถึงแม้เขาจะช่วยให้ซูยองได้เจอแม่ไม่ได้แต่เขาก็ยังยืนกรานจะช่วยให้ซูยองได้สารภาพรักกับแยจองให้ได้จะล้มเหลวก็ไม่เป็นไรนี่นาไหนๆก็จะตายแล้วแต่สิ่งที่ซูยองกังวลจริงๆก็คือตอนนี้เขามีกลิ่นตัวที่รุนแรงมากนี่อาจจะเป็นกลิ่นของคนใกล้ตายแดฮยอนก็เลยจัดคอร์สแป้งโสมเต็มระบบให้ซูยองได้กลับมาดูดีอีกครั้ง อีกด้านภรรยาของนักฟุตบอลก็ได้เดินทางมาหานางเอกที่โรงพยาบาลเธอถามนางเอกว่าสามีของเธอจากไปอย่างสงบหรือเปล่าเธอระบายความในใจให้นางเอกฟังพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลรินออกมาถ้าตอนนั้นฉันฟังคำขอเขาสักนิดในตอนที่เขาจากไปฉันก็คงจะเป็นคนที่คอยจับมือเขาไว้พูดจบภรรยานักฟุตบอลก็ยื่นถุงของขวัญให้นางเอกทว่านอกจากในถุงจะมีน้ำหอมปรับอากาศที่เธอให้เป็นของขวัญแล้วมันก็ยังมีเอกสารในการการุณยฆาตนามบัตรของนางเอกและโทรศัพท์ที่นักฟุตบอลใช้ติดต่อนางเอกโดยเฉพาะด้วยเธอนำพวกมันมามอบให้กับนางเอกเพราะเธอไม่รู้จะกำจัดมันทิ้งได้ยังไงก่อนจากกันเธอยังบอกนางเอกด้วยว่าไม่ต้องกังวลไปถือซะว่าวันนี้เราไม่เคยเจอกันขอบคุณนะคะที่ช่วยสามีของฉัน กลับมาที่ซูยองเขาได้มาดักรอเจอแยจองที่ร้านสะดวกซื้อทันทีที่พบหน้ากันแยจองก็ถามไถ่เขาด้วยความเป็นห่วงแดฮยอนก็เลยส่งซิกให้ซูยองสารภาพรักไปเลยแต่ซูยองกลับอำๆอึ้งๆแล้วพูดออกไปว่าเขาคิดถึงเธอทว่าในจังหวะนั้นแยจองก็ต้องรีบไปเรียนแล้วเธอจึงนัดให้ซูยองมาเจอเธออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ คืนนั้นนางเอกนัดเจอแดฮยอนเพื่อบอกเรื่องที่ภรรยานักฟุตบอลช่วยปิดเรื่องสามีไว้ให้ตอนนี้เราคงต้องระวังตัวกันให้มากขึ้นอีกอย่างยาเพนโทก็เหลือแค่ขวดเดียวแล้วเพราะเหตุการณ์ที่มีคนมาอาละวาดในโรงพยาบาลบาทหลวงทำให้ยาเพนโทตกลงมาแตกก่อนนางเอกจะบอกว่าเธอจะเป็นคนไปจัดการเรื่องพระเอกเพียงคนเดียวซึ่งแดฮยอนก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพียงแค่เตือนให้นางเอกระวังตัวด้วยส่วนตัวเขาเองก็จะไปช่วยซูยองสารภาพรักในวันพรุ่งนี้เหมือนกันทว่านางเอกกลับบอกให้แดฮยอนยอมแพ้ดีกว่ามันไม่มีเวลาแล้วแต่แดฮยอนก็ยังคงรั้นจะช่วยซูยองให้สำเร็จให้ได้ วันรุ่งขึ้นนางเอกเดินทางไปยังบ้านที่พระเอกนัดพร้อมกับยาเพนโทโดยที่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอจะต้องเจอกับอะไร ในเวลาเดียวกันซูยองก็ได้สารภาพรักกับแยจองไปแล้วปรากฏว่าแยจองรับรู้มาตลอดว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอแต่พอไม่มีใครกล้าเอ่ยปากพูดความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เลยไม่พัฒนา แยจองพุ่งตัวเข้าไปจุ๊บแก้มซูยอง แดฮยอนที่แอบมองดูสถานการณ์อยู่ก็รู้สึกดีใจไปด้วยทว่าจู่ๆซูยองกลับสำลักออกมาเป็นเลือด เขาจึงใช้แรงที่มีอยู่อันน้อยนิดบอกลาแยจอง วันนี้ฉันสนุกมาก ไว้เจอกันอีกนะ ก่อนแดฮยองจะรีบวิ่งเข้ามาประคองซูยอง เขาตั้งใจจะให้ซูยองขี่หลังเพราะกลัวจะไม่ทันการ แต่ซูยองก็ไม่ยอม ซูยองอยากให้แยจองจำแต่ภาพดีๆของเขาไว้ แดฮยอนก็เลยหยิบแว่นตากันแดดสุดเท่ของเขามาสวมให้ซูยอง แยจองตะโกนถามซูยอง พรุ่งนี้เรามาเจอกันที่นี่อีกนะ นายจะมาใช่ไหม แม้ซูยองจะแทบฝืนร่างกายไม่ไหวแล้ว แต่เขาก็ยังหันกลับไปยิ้มรับให้แยจองสบายใจ ระหว่างทางกลับบ้าน ซูยองร้องไห้ขอร้องแดฮยอน ช่วยทำให้ผมจากไปวันนี้เลยได้ไหมครับ ตอนนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำหมดแล้ว ช่วยปล่อยผมไปวันนี้เถอะ ฝั่งพระเอกเขาก็ได้เตรียมยาถอนพิษเอาไว้แล้ว เพราะหากโดนฉีดยาเพนโทเข้าไป เขาต้องรีบฉีดยาถอนพิษทันที แต่คำพูดของนางเอกที่บอกว่าอยากให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป มันดันเข้ามาวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอด ทว่าระหว่างที่นางเอกกำลังเตรียมตัว เธอก็ได้รับสายจากบาทหลวง ที่โทรมาแจ้งว่าพบศพฮยอนอูอยู่ที่โรงพยาบาล และในจังหวะนั้นพระเอกก็เดินออกมาจากห้องน้ำพอดี หลังจากวางสายบาทหลวง นางเอกก็เลยขอลุกไปดื่มน้ำในครัวทำให้เธอสังเกตเห็นเข้ากับยาตัวหนึ่งที่อยู่ในตู้ เธอจำได้ในทันทีว่าในตอนที่เธอไปถามเภสัชเรื่องยาของโจฮยอนอู เภสัชได้บอกกับเธอว่าโจฮยอนอูแพ้ยาตัวนี้ พอเธอหยิบแก้วขึ้นมา เธอก็พบอีกว่าบนแก้วยังมีป้ายราคาติดอยู่เลย นางเอกก็เลยเทน้ำใส่แก้วให้พระเอกดื่ม ทำให้ตำรวจกับพระเอกอดกังวลไม่ได้ ว่านางเอกจะใส่อะไรลงไปในแก้วหรือเปล่า แต่สุดท้ายพระเอกก็ตัดสินใจดื่มน้ำนั้นเข้าไป ก่อนนางเอกจะพูดขึ้นมาว่าเธอลืมบางอย่างไว้ในรถ แล้วก็เดินออกจากบ้านไปเพื่อไปเอา เธอได้เดินไปเปิดท้ายรถ และหยิบยาเพนโทออกมาเททิ้งลงท่อระบายน้ำ จากนั้นเธอก็ขึ้นรถขับรถออกไปทันที กว่าพระเอกกับตำรวจจะรู้ตัวก็ไม่ทันการแล้ว เมื่อหนีออกมาได้ นางเอกก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรหาแดฮยอน และเล่าเรื่องที่พระเอกเป็นตำรวจให้ฟัง แดฮยอนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก แต่ทางแดฮยอนตอนนี้ก็ต้องการใช้ยาทันทีเช่นกัน เพราะซูยองอาการไม่สู้ดีแล้ว ถ้าช้ากว่านี้เขาอาจจะช็อกได้ นางเอกจึงบอกให้แดฮยอนดูแลซูยองไปก่อน ส่งรายละเอียดที่อยู่มา เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเอาตัวยาเอง ซึ่งถึงแม้แดฮยอนจะไม่อยากให้ แต่ในตอนนี้เขาก็ไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้ว นางเอกเดินทางไปยังเพนท์เฮาส์ของท่านประธาน เธอบุกเข้าไปแนะนำตัวว่าเธอเป็นเพื่อนของแดฮยอน และจะมาขอซื้อตัวยาเพิ่ม ทำให้ท่านประธานโมโหมากที่นางเอกพรวดพลาดเข้ามาแบบนี้ มันเสี่ยงที่เราจะติดคุกกันหมด นางเอกจึงกล่าวขอโทษ และรับปากว่าจะให้ทุกอย่างที่ท่านประธานต้องการ แต่ตอนนี้เธอต้องการตัวยาด่วน เมื่อได้ยามานางเอกก็รีบไปที่บ้านของซูยอง เธอใส่ยาเพนโทลงในแก้วแชมเปญ พ่อของซูยองก็เลยเข้ามาประคองลูกชายให้ลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่เขานั้นจะลุกขึ้นเพื่อเดินออกไป เพราะเขาทนดูสถานการณ์ตรงหน้าไม่ไหว แต่ซูยองกลับกอดเขาไว้ พ่อลูกสวมกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย พ่อขอโทษซูยองที่ตามหาแม่ไม่เจอ แม่คงจะเกลียดพ่อไปแล้ว แต่พ่อรักลูกมากๆเลยนะ ขอบคุณที่อดทนมาตลอด ซูยองจึงขอให้พ่อไปบอกลายาจองแทนเขาในวันพรุ่งนี้ พร้อมขอให้พ่อดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วย ผมเองก็รักพ่อมากๆเช่นกันครับ บทสนทนาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า พ่อลูกกอดกันทั้งน้ำตา ทำเอานางเอกกับแดฮยอนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ไปด้วย เมื่อพ่อลูกกล่าวล่ำลากันเสร็จ ซูยองก็ขอเปลี่ยนจากแก้วแชมเปญเป็นแก้วลายรูปภาพครอบครัวของเขาที่ได้มาจากสวนสนุกในตอนเด็กๆ ซูยองยกแก้วดื่มแชมเปญจนหมด ก่อนที่พ่อจะดึงเขามาไว้ในอ้อมกอด คอยพูดปลอบว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ ไม่นานนักซูยองก็หลับไป นางเอกก็เลยเข้าไปจับดูชีพจรซูยอง และยืนยันว่าซูยองได้จากไปอย่างสงบแล้ว ภายในงานศพของซูยอง แดฮยอนก็ได้นำโทรศัพท์ที่ซูยองฝากไว้มาคืนให้กับพ่อซูยอง พ่อเปิดเข้าไปดูก็พบเข้ากับรูปครอบครัวพ่อแม่ลูก ในตอนที่ซูยองยังเด็ก และคลิปวิดีโอที่ซูยองถ่ายไว้ เพื่อขอบคุณและบอกลาพ่อ ซึ่งซูยองเองก็รู้อยู่แล้วว่าแม่มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว แต่เขาก็เข้าใจว่าที่พ่อโกหก ก็เพราะไม่อยากให้เขาเสียใจ แค่เขามีพ่อที่ดีแค่นี้ก็มากเพียงพอแล้ว ต่อมาพ่อของซูยองก็ได้ไปพบแยจองที่สวนสาธารณะ เมื่อแยจองเห็นชุดไว้อาลัยที่พ่อสวมใส่ เธอก็พอเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอร้องไห้คร่ำครวญออกมาอย่างหนัก ทั้งๆที่นายสัญญาว่าจะมาเจอกันวันนี้นี่ พ่อซูยองก็เลยกล่าวขอโทษแทนลูกชาย พร้อมขอบคุณที่แยจองเป็นเพื่อนที่ดีให้กับซูยองมาตลอด ทำให้ซูยองได้มีความทรงจำที่สวยงาม และตอนที่ 3 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณค่ะ